สวัสดีครับผมนะครับสุภชัยแก้วเหลี่ยมนะครับเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทสยามนิสสันเซลส์นะครับสาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเป็น เทคโนโลยีนะครับ ไอ เอ วี เอ็ม นะครับหรือว่ากล้อง Around View Monitor นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ ของ Nissan Connect แปดนิ้วนะครับอ่าถ้าเราจะใช้กล้องนะครับ Around View Monitor ตัวนี้นะครับเราก็จะกดตรงแคมราตัวนี้นะครับ อ่ากดไปเลยนะครับเราก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาจะทำงานร่วมกับโหมด เอ็น โอ ดี นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีไอจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ เวลา หมาแมวเดินผ่านอย่างเงี้ยเขาก็จะแจ้งเตือนเราให้เราเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าส่วนตรงด้านนี้นะครับ เวลาเราไปตรงที่แคบนะครับ หรือว่าตรงที่ซอกหลืบอย่างเงี้ยครับ เราก็จะ กดโหมดนี้ใช้ได้เลยว่า ให้เรารู้ช่องรถของเราว่ามันมันระยะห่างหรือว่ามากน้อยขนาดไหน เราก็ทำให้เราเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ากล้องรอบคันของเรามีจุดตรงไหนบ้างนะครับจุดแรกนะครับก็จะเป็นอยู่ที่กระจังหน้าตรงข้างบนโลโก้เลยนี่เลยนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ ด้านหน้ารถนะครับ ส่วนจุดที่สองนะครับ ก็จะตรงตรงไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ตรงกระจกมองข้างตรงนี้นะครับผม ส่วนจุดที่สามนะครับ ก็จะอยู่ตรงด้านท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ส่วนจุดที่สี่นะครับ ก็จะอยู่ที่กระจก มองข้างเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ